วัสดีครับทุกคน ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย มันก็ทำให้บ้าน มีความร่มรื่นและสวยงาม แต่ท่านรู้ไหมครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น กับตัวบ้าน มันจะมีอะไรบ้าง ต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้าน นะครับ ที่มีความสวยงาม แต่ปรากฏว่า รากนะครับ รากดันเอา พื้นสูงกว่าระดับนี้ที่มันออกมาจากขอบ ที่เรากำหนดไว้ นะครับ ก็เลยจะต้องมีการเคลียร์ออกให้เรียบร้อย เพราะว่า รอช่างมานานแล้ว ช่างก็ไม่ว่างสักที เราก็เลยเป็นช่างเอง เราเคยเป็นช่างจำเป็นก็ต้องสามารถดำเนินการได้ เดี๋ยวนี้ก็มาเริ่มต้นนะครับที่ใช้มีดใช้อุปกรณ์ในการขุดแล้วก็ตัดออกมานะครับ ซึ่งดูนะครับว่าอุปกรณ์เรามีแค่นี้แหละ ตามสภาพ ที่เราได้ มีหาได้เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพ เราช่างจำเป็นที่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราทำแล้วพื้นมันจะราบเรียบ เสมอกันไหม